การประกาศตนเป็นอุบาสกและอุบาสิกาข่าแต่พระผู้มีพระภาคภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนักภาษิตของพระองค์ไพเราะนักเปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางหรือส่องประทีปในที่มืดด้วยตั้งใจว่า คนมีตาดีจกได้เห็นรูปดังนี้พระองค์ทรงประกาศธรรมโดยเอเนกปริยาอย่างนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสารณะขอพระองค์จงทรงจำข้าพเจ้าว่าเป็นอุบาสิกา พูดถึงสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป